ผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดไลค์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับใน ไอ จี นะครับหรือว่า Instagram นั่นเองนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับแล้วมียอดไลค์น้อยนะครับแล้วอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที ดี เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกเนี่ยครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ อ่ะเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับเราก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างกันด้วยนะครับสองช่องตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนี้ไปยุ่งยากนะครับก็สามารถลงชื่อสมัครใช้นะครับด้วย Google ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ อ่ะพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที ดี เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับก็ อ่าคลิกเข้าไปที่ Instagram ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดไลค์หรือว่ายอดถูกใจนั่นเองนะครับก็เลือกมาที่ถูกใจรับประกันสามสิบวันตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็มาดูที่บริการกันต่อเลยนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับจะมีความเร็วนะครับแล้วก็ rate ราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกนะครับ อ่ะต่อมานะครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่อ่า Instagram กันเลยนะครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอหรือว่ารูปภาพที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นี่ครับอ่ะแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับด้านบนตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็นำมาวางนะครับ ในโซนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่นะครับก็ใส่ที่ช่องนี้นะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับเอาพอเราใส่กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับค่าบริการเขาจะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนี่ครับ กดสั่งซื้อก็เรียบร้อยนะครับจะขึ้นแบบนี้นี่ครับอ่ะระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้กดมาที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นี่ครับ อ่ะในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนี่ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการนะที่เราเลือกมานี่ครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานี่ครับอ่ะตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คลิงก์โพสต์ของตัวเองดูด้วยนะครับว่าใส่มาถูกต้องหรือเปล่านี่ครับ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับใส่ลิงก์มาไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานี่ครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อนี่ครับ เราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับแล้ว อ่าแล้วมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับและยังไม่รู้วิธีในการเติมเงินนะครับอ่าขอให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับจะมีเราเลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับอ่ะแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนี่ครับ เขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองจะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้เลยนะครับอ่ะแล้วพอทำรายการเรียบร้อยกันแล้วนะครับก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับก็จะมีตั้งแต่การสแกน คิว อาร์ Code นะครับอา TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ อ่ะต่อมาก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับอะไรในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับหากคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่อ่าอินสตาแกรมกันเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดไลค์นะมีอยู่ที่สิบหกไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดไลค์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ยอดไลค์ของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงสองร้อยสี่สิบห้าไลค์กันแล้วนะครับ อ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีขึ้นเกินมาบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีและคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ อ่ะพอยอดขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอ่ะก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนี่ครับ อ่ะแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับอ่ะโดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ อ่ะและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับและเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับอ่ะก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นี่ครับอ่ะเราก็มาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้เลยนี่ครับอ่ะเขาจะมีเราเลือกติดต่อมีนะครับสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทาง LINE นี่ครับอ่ะตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับคุณผู้ชมก็เลือกติดต่อกันไปได้เลยนะครับ อ่ะและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับอ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ